วันนี้แอดมินนำคลิปน่ารักน่ารักของพี่ไอซ์มาฝาก ซึ่งเป็นคลิปเก่าๆทุกคนอาจจะเคยเห็นมาแล้ว แต่ในมุมมองนี้แอดมินคิดว่าอยากให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่ง ความน่ารักของพี่ไอซ์ที่มีต่อครอบครัวของลุงพล โดยเฉพาะเวลาลุงพลไปออกงาน พี่ไอซ์จะคอยดูแลลุงพลอย่างใกล้ชิด ซึ่งคลิปที่เราเห็นนี้ก็เช่นกัน พี่ไอซ์พยายามจัดเสื้อติดกระดุมหรือว่าแกะกระดุมให้ลุงพลดูดีที่สุดในวันนั้น วันที่ไปถ่าย MV ของพี่จินตลา เพลงเต่างอยไงคะจำได้ไหมเอ่ย และยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่ไอซ์วันที่ไปขึ้นเวทีกับพี่จินตลาและลุงพลด้วยนะคะ พี่ไอซ์พูดภาษาอีสานด้วย เราไปฟังเลย เห็นแบบนี้แล้วคิดถึงพี่ไอซ์กันไหมคะ ความน่ารักของพี่ไอซ์ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาวบ้านถึงได้รักพี่ไอซ์มากมายขนาดนี้ ขนาดแอดมินยังหลงรักเลย ไม่ใช่แค่แฟนคลับนะคะ ที่หลงรักพี่ไอซ์และคิดถึงพี่ไอซ์ พี่ไอซ์ก็รักทุกคนและคิดถึงทุกคนเหมือนกัน เมื่อวานพี่ไอซ์โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว คนถามมาเยอะจะติดตามไอซ์ได้ที่ไหน พูดง่ายๆ ก็อมรินทร์ทีวีไงครับ แฮชแท็กไอซ์สารวัตร สู้ๆ แฮชแท็กคิดถึงบ้านกกอก ยังไม่ชินกับการนอนบนเตียงที่บ้าน ยังแปลกๆกับการนอนแอร์ ยังไม่รู้สึกชินเวลานั่งกินข้าวบนโต๊ะ ยังไม่คุ้นกับบรรยากาศที่ไม่ใช่ภูเขา เสน่ห์บ้านกกอก เห็นพี่ไอซ์โพสต์แบบนี้แล้ว
ความปวด
พี่ไอซ์โพสต์แบบนี้แล้ว ยิ่งทำให้คิดถึงพี่ไอซ์ไปกันใหญ่เลย ใครคิดถึงพี่ไอซ์เหมือนแอดมินบ้างเอ่ย คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรอรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ
คือบ่สนใจ ให้ของท่าอีกกี่พันปี ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไรขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ บ่มีอิหยังมาพังทลายความฮักเฮาสูงลงได้แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม